แล้วในปีหน้า จะมีการแก้รัฐธรรมนูญชั่วคราวไหมครับ
คือ ขณะนี้เราก็ยัง อยู่ในขั้นตอนของการนำรัฐธรรมนูญถาวรขึ้นทูลเกล้า
ครับ
นะที่พูดถึงแก้รัฐธรรมนูญชั่วคราวนี่อาจารย์หมายถึงจะแก้ในส่วนที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญถาวรหรือไม่เกี่ยว
ผมเดาว่าอย่างนั้น มันมีคนเดามีคนคาดหมายว่าอย่างนั้นว่าจะแก้รัฐธรรมนูญชั่วคราว ที่เกี่ยวข้องกับการไปแก้รัฐธรรมนูญ ในฉบับ ที่ผ่านประชามติ
คือถ้ามีความ คือถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านประชามติ
ครับ
ก็ต้องดูว่าจะแก้ในขั้นตอนไหน
ครับ
ใช่ไหมครับซึ่ง ถ้ารัฐธรรมนูญ ฉบับผ่านประชามติ ยังไม่มีการทรงลงพระปรมาภิไธย
ครับ
ยังไม่ได้ประกาศใช้
ครับ
ก็ต้องไปแก้ที่รัฐธรรมนูญชั่วคราว แต่ถ้าประกาศใช้แล้วคือทรงลงพระปรมาภิไธยแล้วประกาศใช้แล้วก็ต้องไปแก้ที่ตัว
รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญ มันก็ทำได้ทั้งสองอย่างครับ
คราวนี้ถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว มันก็มีอีกสองทางเหมือนกัน ทางหนึ่งก็คือผ่านสนช. อีกทางหนึ่งก็คือมีคำสั่งมาตรา 44 คำสั่งคณะปฏิวัติก็สามารถจะแก้ได้
มาตรา 44
ตกลงปีหน้าเราจะได้เห็นอย่างไรครับ
คือที่จริงปัญหามาตรา 44 เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ ถกเถียงกันมากในทางกฎหมายใช่ไหมครับเพราะว่าที่อาจารย์พูดก็ถูก คือถ้าจะออกคำสั่งมาตรา 44 เพื่อเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็คงทำได้ แม้กระทั่งมีคำพูดกันว่า รัฐธรรมนูญ ฉบับลงประชามติบังคับใช้แล้ว ก็ยังทำได้ มีคนส่วนหนึ่งคิดอย่างนั้นบางคนก็อาจจะโต้แย้งว่าคงได้ไม่ทุกเรื่องเพราะฉะนั้นเรื่องมาตรา 44 นี้ก็ ต้องถือว่าตราบที่เท่าที่ยังมีและใช้อยู่จนถึง มีรัฐบาลใหม่ใช่ไหมครับที่เขียนเอาไว้เนี่ย
ใช่ครับ
ก็ใช้ได้ตลอดเวลาแก้ได้ตลอดเวลา แต่ปัญหาคือขณะนี้เรายังไม่ทราบว่ามันมีประเด็นอะไรที่จะต้องแก้ไข แต่ถามว่าถ้ามี
ถ้าแก้ ครับ
มันก็คงต้องใช้ไม่วิธีใดวิธีหนึ่งที่เราคุยกันอยู่
ถ้าใช้วิธีผ่านสภา นิติบัญญัติแห่งชาติ ดูจะราบรื่นดูจะงดงามกว่าไหมครับ ที่จะไปแก้รัฐธรรมนูญ
ก็ ดูเป็นปกติกว่า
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 ที่จะแก้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเพื่อไปแก้รัฐธรรมนูญฉบับลงประชามติ
ดูใช่ครับก็จะดูเป็นปกติกว่า แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าประเด็นผมก็ไม่ทราบว่าขึ้นอยู่กับว่าประเด็นที่จะแก้คืออะไร ใช่ไหมครับถ้าเราทราบประเด็นที่จะแก้เราถึงจะทราบว่า จะต้องทำในห้วงเวลาไหน และต้องใช้วิธีใด
ประชาชนจะรู้สึกอย่างไรครับเมื่อรัฐธรรมนูญนั้นผ่านประชามติแล้วแต่ว่ามีการแก้ไข
ผมว่าต้องอยู่ที่เหตุผล นะครับคงประชาชนคงไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นขนาดที่บอกว่า
แก้ไม่ได้
แต่ต้องไม่ได้เลยนะครับยกเว้นแต่ว่ามันเป็น สาระสำคัญที่อาจจะกระทบกระเทือนกับการตัดสินใจของประชาชนในการไปลงประชามติแต่ผม
ต้องลงประชามติใหม่ไหมครับ
แหม
หรืออยู่ที่เนื้อหา
คงจะเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับถ้าจะต้องไปลงประชามติกันใหม่อีกรอบหนึ่ง
ก็เห็นถอนหายใจก็แสดงว่ายังไม่รู้ว่า
ยังไม่ทราบครับไม่ทราบ
ทำไมไม่ทราบครับ
ก็ยังไม่มีใครยืนยันว่าจะมีการดำเนินการนี้มีแต่ข่าวปฏิเสธ มีแต่ข่าวปฏิเสธกับข่าวลือ
ตรงในช่วงปีหน้าถ้าผมประมาณว่ารัฐบาลประยุทธ์ คงจะทำงานอีกเป็นปีสุดท้ายโดยประมาณ ถ้าเลือกตั้งภายใน60ก็ใกล้เคียงอย่างที่ผมพูดถ้าเลือกตั้ง61ต้นปีก็อีกหน่อยหนึ่ง จะมีการปรับ
และอาจารย์รู้ได้ยังไงว่าหลังเลือกตั้งไม่เป็นรัฐบาลประยุทธ์อีก
แม่รัฐบาลประยุทธ์นี้ประยุทธ์นายกประยุทธ์ตอนในช่วง
ประยุทธ์ เอาในช่วงนี้โอเค
รัฐประหารนี้ จะมีการปรับครม.ไหมครับ
ผมว่าก็มีโอกาสที่จะปรับได้อีกนะครับแต่จากการปรับครั้งที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะบ่งบอกว่าไม่น่าจะมีอะไรที่มัน อะไรนะครับ เหมือนกับ ไปเอาคนนอกแวดวงเข้ามาก็คงอยู่ในแวดวงเดิมๆนั่นแหละแต่ว่าส่วนคนที่จะพ้นไปด้วยเหตุผลอะไรนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ
หมายความว่าแวดวงเดิมๆก็คืออยู่
คือคนที่เคยทำงานอยู่ในรัฐบาลนี้อย่างที่เราเห็นว่าคนใหม่ที่เข้ามารอบที่แล้วก็อาจจะเคยเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีบ้าง สลับสับเปลี่ยนกระทรวงกันบ้างก็คงจะไปในลักษณะนั้นมากกว่ามั้งครับ
ก็เป็นราชการเป็นส่วนมาก
ครับ ครับ
การก่อการร้ายที่คุณอภิสิทธิ์พูดถึงโลกผมก็จะถามในประเทศไทย
ครับ
ในปีที่ผ่านมาก็มีอยู่บ้าง
ครับ
ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่แต่ว่ามันก็มีระเบิดที่นู่นที่นี่มีกระบวนการ จะมีปัญหาไหมครับปีหน้า
ต้องไม่ประมาท เพราะเงื่อนไขทั้งอย่างที่ว่าของโลกนะครับ แล้วก็โดยที่เหตุการณ์ที่อาจารย์พูดถึงทั้งในปีนี้และอาจจะปี2ปีก่อนเนี่ย ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน ว่าตกลงมันคืออะไร เพราะฉะนั้นตราบเท่าที่เรายังไม่ ทราบเนี่ยเราก็ ประมาทไม่ได้เลยนะฮะก็เป็นหน้าที่ของทุกคนนะครับ หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้วแต่ว่าประชาชนก็ต้องตระหนักว่าในปัจจุบันเนี่ย ปัญหาการก่อการร้ายการใช้ความรุนแรงเนี่ยเกิดขึ้นได้เสมอและเกิดขึ้นได้หลากหลายรูปแบบมากนะจะสิ้นปีนี้เราก็จะเห็นเกิดขึ้น หลายแห่งในโลกนะครับ
การใช้ความรุนแรงใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย จะดีขึ้นไหมครับ
ผมว่าก็คงจะอยู่ในระดับใกล้เคียงกับเดิม นะครับเพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามทำงานอยู่ นะฮะแต่ว่า ยังไม่เห็นเงื่อนไขที่จะทำให้ทุกอย่างมันยุติลง เพราะฉะนั้นก็
ฟังดูก็ไม่มั่นใจว่าจะดีขึ้น
ตอบยากนะครับเพราะว่า กระบวนการของรัฐบาลเนี่ย ก็ไปอิงอยู่กับเรื่องการพูดคุย นะครับทีนี้ระหว่างการพูดคุยเนี่ยมันก็ ไปได้ทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดมันพูดคุยรู้เรื่องมั่นใจกันมันก็จะดีขึ้น นะฮะหรือไม่แน่นะฮะแม้กระทั่งพูดคุยกันรู้เรื่องดีขึ้นถ้ามันมีกลุ่มที่หัวรุนแรงจริงมันแตกตัวออกไปอีกเหมือนกับหลายประเทศมันก็ไม่แน่อีกนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าการพูดคุยไม่คืบหน้าหรือคนที่พูดคุยเขามีความรู้สึกว่ากระบวนการนี้ไม่ไปไหนเขาก็ต้องมีการใช้ความรุนแรงเพื่อเป็นอำนาจต่อรองเขาอยู่ดี
ปีหน้า คดีธัมมชโยธรรมกายเนี่ยน่าจะถึงจุดจบไหมครับ
ควรจะ คำว่าคดีถึงจุดจบในนี้หมายถึงเข้าศาลใช่ไหมฮะเข้าสู่กระบวนการศาล
ขึ้นสู่กระบวนการ
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันก็ดูจะยืดเยื้อมามากทีเดียวแต่ถามว่าจะเป็นอย่างนั้นไหม ผมก็ต้องตอบอาจารย์ตรงๆว่าไอ้เงื่อนไขต่างๆวันนี้เทียบกับเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วเดือนที่แล้ว มันก็เหมือนเดิมมั้งครับ
มันจะเหมือนเดิมไปเรื่อยๆจนข้ามปีหน้าหรือ มันมีอะไรที่บอกถึง
ก็ ไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้
ก็เป็นไปได้
<laughs> ก็เป็นไปได้
แล้วจะลืมกันไปเป็นไปได้ไหมครับ
ลืมคงไม่ลืมนะครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ ได้รับความสนใจมามากนะครับแล้วก็ ถึงแม้ว่ามันไม่คืบหน้าไปไหนเนี่ยแต่ก็ต้องบอกว่าตัว วัดและก็ตัวเจ้าตัวเองเนี่ยก็เหมือนกับถูกจำกัดการเคลื่อนไหวอยู่เหมือนกัน
ก็เป็นกรรมอย่างหนึ่งของตัวบุคคล
ครับ
แต่จะมีตัวช่วยเหมือนปี 47 ไหม 47 คดีขึ้นถึงศาลโดยสมัยคุณชวน สมัยนั้นคดีขึ้นไปจนถึงศาลเรียบร้อยในที่สุดก็มีตัวช่วย
ผมยังมองว่าไม่ง่าย นะครับเพราะว่ามันอยู่ในความสนใจมานานมากนะครับอยู่ดีๆจะมีใครมาช่วยโดยที่แบบ
เที่ยวนี้ไม่น่าจะง่าย อ้าวก็ปล่อยไว้สักพักคนไทยก็ลืมไม่ใช่หรือครับ
คงไม่ง่ายแหละครับคงไม่ง่ายนะครับ
การแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชจะเกิดไหมครับในปีหน้า นี่ผมถามเหมือนสื่อมวลชนถามกันตรงไปตรงมาเลย
<laughs> พอถามผมก็ไม่ใช่หมอดูนะอาจารย์นะครับผมก็ทำได้แค่ วิเคราะห์ นะครับ
ก็อดีตนายกพอจะเข้าใจกลไกว่า มัน
คือเรื่องที่อาจารย์ถามเนี่ย มันไม่ได้เป็น จะบอกว่ามันเป็นเรื่องของการทำงานตามกลไกปกติคงไม่ได้เพราะมันมีเงื่อนไขพิเศษเข้ามาเช่นเรื่องคดีเช่นเรื่องการคัดค้านอะไรต่างๆคือถ้ามันเป็นกระบวนการปกติมันก็ตอบได้ นะครับพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วก็เรายังไม่เห็น ทิศทางที่ชัดเจน ก็ตอบยาก ก็มีโอกาสที่จะยืดเยื้อเหมือนกันครับ
เพราะในอดีตเคยยืดเยื้อคนที่จะไม่มีการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชมากกว่า3 ปีก็เคยเกิดแล้ว
ก็เคยครับเคยครับก็ยืดเยื้อได้ครับ
คดีจำนำข้าวล่ะครับ
อันนี้น่าจะจบ เพราะว่าน่าจะจบเพราะว่า
น่าจะจบ
ขั้นตอนมันชัดเจนในเรื่องของ การสืบพยานนะครับซึ่งเข้าใจว่าคงไม่คือก็เพิ่มมาเยอะแล้วนะฮะการอ้างพยานอะไรต่างๆก็คาดการณ์กันว่าถ้านับจากจำนวนพยานวันสืบอะไรต่างๆเนี่ยประมาณกลางปีหน้าน่าจะสืบพยานเสร็จ อันนี้คือทั้งคดีของคุณยิ่งลักษณ์คุณบุญทรง เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีคำตัดสินได้ ภายในปีหน้า
ที่คุณอภิสิทธิ์พูดคือคดีอาญาหรือจะเป็นค
คดีอาญาคดีอาญา
ดีชดใช้ความเสียหาย
คดีชดใช้เนี่ยผมว่ามันจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะมีการ โต้แย้งแล้วมันก็ ต้องว่าความจริงเนี่ย ลืมไปนะฮะถ้ารัฐธรรมนูญใหม่ประกาศใช้
ครับ
ปีหน้าอาจจะไม่จบเพราะอาจจะอุทธรณ์ได้อีก
เพราะเมื่อศาลฎีกา
เพราะไม่ใช่ศาลเดียวแล้ว
มีคำพิพากษาแล้วยังขอให้ศาลฎีกา
ครับ ใช่
มีคำพิพากษาใหม่ได้อีก
ใช่ครับ
ตกลงก็เรียกว่าอุทธรณ์ได้
ก็อาจจะไม่จบก็อาจจะไม่จบอีกถ้าอย่างนั้นครับ ลืมไปแต่ว่าการตัดสินคดีในชั้นแรกเนี่ยน่าจะจบ